เมื่อวานออก ร้อยแปด นะ <laughs> วันนี้ออก เก้าสิบสี่ เป็นไปได้ไง วันนี้พี่เมฆมาที่ Watermill นะครับ อยู่ตรงนครนายกนะ ตื่นตีสี่กว่าๆมาถึงนี่ประมาณตีห้าสี่สิบห้า เป็นสนามที่เอาไว้สอบโปรด้วยนะฮะ แล้วก็โรงแรมอยู่ในที่นี่เลยเนาะ วันนี้เราก็เรียกว่ามาคนแรกนี่ลงชื่อนะฮะ คนแรกเลยเนาะ ในใบหยิบของคู่กายมาด้วย นั่นก็คือครีมกันแดดของ Her Highness นะฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยนะครับ ใช้ดีมากมันแล้วแป๊บเดียวมันก็ซึมแล้วนะฮะ ของ Her Highness นี่แนะนำเลยนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นบรรยากาศของ Locker Room สวยงามดู Luxury มีห้องน้ำห้องอาบน้ำมีไดร์เป่าผมอะไรมาตรฐานที่นี่คือ pro shop ที่เขาขายตั๋ว วันนี้ได้เสื้อมาตัวหนึ่งด้วยนะฮะ ซื้อเสื้อของบางกอกกลาสที่นี่เรียก Watermill มันก็สมชื่อมันแหละ มัน water ทุกหลุมเลย เก้าหลุมแรกน้ำจะอยู่ฝั่งซ้าย เก้าหลุมหลังน้ำจะอยู่ฝั่งขวา ถ้าเราตีได้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ตรงนี้ก็ตีได้เหมือนกัน กรีนก็ speed ประมาณ เก้า เนี่ยเวลาเรามาถึงที่นี่ก็จะมีร้านค้าเนี่ยพี่เมฆเคยมาทานละอร่อยนะ มีโปรที่นี่มาหลายๆคนเนอะถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกแข่งขันน่ะจัด pro tour อะไรอย่างเงี้ยก็มาที่นี่กันนะฮะ ก็จะมีรูปของแชมป์เนี่ยติดอยู่ที่คลับเฮาส์สนามดีบริการดี เราก็รีวิวกันประมาณนี้นะฮะสำหรับ Watermill เรียนเชิญพี่ๆน้องๆมา enjoy กับบรรยากาศที่นี่ได้นะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้านะฮะช่องเมฆ เค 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 สองตัวบ๊ายบายครับ